เคยลองนึกภาพตามกันดูไหมครับ ว่าอะไรที่ทำให้เมืองเมืองหนึ่งเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย แต่กลายเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองแห่งความสุขและสุขภาพดีอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กัน โดยใช้ขอนแก่นเป็นกรณีศึกษาครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเริ่มจากคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ การมีชีวิตที่ดีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่การไม่เจ็บป่วยใช่ไหมครับ แต่มันคืออะไรกันแน่ล่ะ คือคำว่า wellness หรือความอยู่ดีมีสุขเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแค่ไม่ป่วยนะครับ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะเลย มันคือสภาวะที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่า เออ ชีวิตเรามันดีนะ รู้สึกพอใจกับชีวิต รู้สึกว่าสิ่งที่ทำในแต่ละวันมันมีความหมายแล้วก็มีความสุขกับมันจริง ๆ ทีนี้ไอ้ความอยู่ดีมีสุขที่ว่าเนี้ยมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะครับ แต่มันประกอบไปด้วยหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกันหมดเลย ตั้งแต่เรื่องสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การได้ใช้สมอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปจนถึงความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ทุกอย่างนี่แหละครับที่รวมกันเป็น wellness เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจภาพของคนคนหนึ่งแล้ว ลองขยายสเกลดูบ้าง จะเป็นยังไงถ้าเราเอาแนวคิดเรื่อง wellness ส่วนบุคคลนี้ไปปรับใช้กับทั้งเมืองเลย เมืองแห่ง wellness ที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มันต้องมีพื้นฐานที่แข็งแรงมากๆครับ มันเริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างระบบการศึกษา การดูแลเด็ก ระบบสาธารณสุขที่ดีเยี่ยม แล้วก็ต้องมีพื้นที่สาธารณะที่ออกแบบมาดีๆ ให้คนได้มาเจอกัน แถมยังมีโอกาสในการทำงานที่มีความหมายด้วย ทั้งหมดนี้ล่ะครับ คือโครงสร้างพื้นฐานของความสุขเลย โอเค ทฤษฎีก็ส่วนหนึ่ง แต่ของจริงล่ะ เราไปดูกันที่เคสที่จับต้องได้จริง ๆ เลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเมืองขอนแก่นในภาคอีสานของไทย ที่กำลังทำให้คำว่าเมือง wellness เนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริง ๆ พอพูดถึงขอนแก่นเนี่ย สัญญาณแรก ๆ เลยที่บ่งบอกถึงความเป็นเมืองสุขภาวะดี ก็คือเรื่องของปากท้องนี่แหละครับ เรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรมอาหารของที่นี่มันสะท้อนเรื่องสุขภาพออกมาได้ชัดเจนมาก แล้วก็มีตัวเลือกดีๆ ให้เลือกเยอะจริง ๆ ที่นี่เจ๋งมากเลยนะครับ เพราะมันเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างอาหารอีสานกับอาหารเวียดนาม นึกภาพตามสิครับ ผักสดๆ เพียบ แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ เดี๋ยวนี้มีร้านน้ำผลไม้ปั่น ร้านอาหารคลีนๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย เพื่อตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะ แน่นอนครับว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ แต่ wellness ในขอนแก่นเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นเยอะ เราต้องไปดูกันที่พื้นที่สาธารณะของเขาครับ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลย ที่จะช่วยบ่มเพาะทั้งร่างกาย จิตใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ถ้าถามว่าหัวใจของเมืองขอนแก่นอยู่ตรงไหน หลายคนต้องชี้ไปที่นี่เลยครับ บึงแก่นนคร ที่นี่เป็นมากกว่าสวนสาธารณะนะ มันคือปอดสีเขียวขนาดใหญ่ของเมืองของจริงเลย เป็นศูนย์รวมกิจกรรมของทุกคนในเมือง ไม่ว่าจะมาวิ่งออกกำลังกาย มาทำกิจกรรมครอบครัว คือมาที่เดียวครบเลย แล้วถ้าเราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ในสนามกีฬาของเมืองเนี่ย จะมีภาพที่น่ารักมากๆเลยซ่อนอยู่ นั่นก็คือ ชมรมหมากรุกครับ ที่คึกคักสุดๆ โดยเฉพาะในกลุ่มพี่ๆผู้สูงอายุ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าชุมชนที่แข็งแรงเนี่ย มันสร้างขึ้นได้จากกิจกรรมง่าย ๆ แบบนี้แหละ แล้วที่น่าสนใจคือ นี่มันไม่ใช่แค่การเล่นหมากรุกแก้เหงานะครับ แต่มันคือการออกกำลังกายสมองชั้นดีเลย คือมีงานวิจัยจากทั่วโลกเลยนะครับ ที่ยืนยันตรงกันว่า การเล่นหมากรุกเป็นประจำเนี่ยช่วยพัฒนาความจำแล้วก็อาจจะช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้ด้วย ในทุกๆวันเนี่ยจะมีสมาชิกมารวมตัวกันที่นี่เกือบเกือบยี่สิบ คนเลยนะ ฟังดูอาจจะไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่สำหรับพวกเขาแล้ว พื้นที่ตรงนี้มันมีความหมายมาก มันเปลี่ยนเกมบนกระดานธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างมิตรภาพ แล้วก็ได้บริหารสมองไปในตัวด้วย ทีนี้ wellness ของขอนแก่นเนี่ยไม่ได้มีแค่มิติทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ รากของมันเนี่ยหยั่งลึกลงไปถึงเรื่องของจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์เลย ผ่านวัดเก่าแก่ต่างๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเมือง ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่ก่อตั้งเมืองเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยท้าวเพียเมืองแพน ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรก ท่านได้ทำตามธรรมเนียมโบราณ คือสร้างวัดสำคัญ สี่ แห่ง ไว้สี่มุมเมืองเลย ซึ่งวัดอย่างวัดกลางหรือวัดใต้ ที่ตอนนี้คือวัดหนองแวงเนี่ย โอ้โห จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนขอนแก่นอยู่เลยครับ เรื่องของขอนแก่นนี่ก็น่าทึ่งมากๆแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่ามากๆ เป็นวิสัยทัศน์ระดับประเทศเลย คือต้องบอกว่าประเทศไทยเรามีต้นทุนที่ดีมากๆอยู่แล้วครับ ลองนึกดูนะ เรามีบริการทางการแพทย์ระดับโลกเลย ไหนจะเรื่องการแพทย์แผนไทย สปาต่างๆ ที่ดังไปทั่วโลก บวกกับนิสัยคนไทยที่รักการบริการ แล้วก็เทคโนโลยีการแพทย์ที่ล้ำหน้าในราคาที่เข้าถึงได้ โอ้โห ทั้งหมดนี้มันคือวัตถุดิบชั้นดีเลยครับ และความมุ่งมั่นนี้มันเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ผ่านโครงการที่เรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจ Wellness ซึ่งเป็นแผนใหญ่ของรัฐบาลเลย ที่จะผลักดันอุตสาหกรรมสุขภาพให้โตแบบก้าวกระโดด โดยมีเมืองอย่างขอนแก่นนี่แหละครับเป็นหัวหอกสำคัญ จากเรื่องราวทั้งหมดของขอนแก่นเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า การออกแบบเมืองอย่างใส่ใจเนี่ย มันสร้างสุขภาวะที่ดีขึ้นมาได้จริง ๆ คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วในชุมชนของเราล่ะครับ อะไรคือองค์ประกอบที่จะทำให้พื้นที่ที่เราอยู่ กลายเป็นพื้นที่แห่ง wellness ได้อย่างแท้จริง